สวัสดีครับผม มาพบกับคลิปวิดีโอในช่อง Champ Giffarine อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ ไปดูรหัสผ่านที่เราบันทึกไว้ใน Google นะครับ เราจะไปดูกันที่ไหน รหัสผ่านเพจ Facebook อย่าง Facebook เนี่ยบางคนก็จะอาจจะคิดว่า ไปดูในเฟซนะใช่ไหมแต่ไม่ใช่นะครับ มันมีวิธีการไปดู ก็คือเข้าไปในที่ Google Chrome เลยนะฮะแต่ก่อนอื่นขอให้เพื่อนๆเนี่ยกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนให้ผมด้วยแล้วกัน นะครับเข้าไปใน Google Chrome นะครับผม กดเข้าที่ Google Chrome เลยนะฮะจากนั้นเพื่อนๆ <coughs> ให้เพื่อนๆเนี่ย โทษที เพื่อนๆไปที่ 3 จุดนะครับ กดที่ 3 จุดมาแล้วก็เลื่อนหาคำว่าตั้งค่า กดเข้าไปที่ตั้งค่า พอกดเข้ามาที่ตั้งค่าเพื่อนเลื่อนขึ้นมาหน่อย นะ แล้วก็ไปที่รหัสผ่านนะครับกดที่รหัสผ่านเลยนะนี่นะกดรหัสผ่านเข้าไป พอกดรหัสผ่านเข้ามานะฮะมันจะบอกเลยเว็บไซต์ต่างๆที่เรา เคยเข้ามาแล้วให้ Google บันทึกไว้แล้วก็จะมีส่วนหนึ่ง ที่บอกว่าเข้ามาแล้วไม่ให้ Google บันทึกไว้ก็มีนะฮะไม่เคยบันทึกเลยเนี่ยก็มี อย่างวิดลี่นะพอกดเข้ามาอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะมันมีแต่ชื่อเว็บไซต์แต่ไม่มีรหัสผ่าน แต่ตอนนี้มาดูว่าเราจะดูรหัสผ่านที่เราเคยล็อกอินเข้า เฟซกันยังไงนะครับกดเข้าไปที่ Facebook เลยครับ นี่ฮะ เพื่อนๆก็จะเห็นนะครับเนี่ย จะเห็นเป็นดวงตาอยู่ตรงนี้เห็นไหม มันจะมีเว็บไซต์เป็น Facebook ชื่อผู้ใช้แล้วก็จะเป็นรหัสผ่านแล้วก็กดไปที่ดวงตานะฮะ พอกดที่ดวงตาปุ๊บมันก็จะให้เราใส่รหัส ล็อกโทรศัพท์นะครับ ที่เราล็อกอินเข้าไปที่เราเปิดโทรศัพท์มามันเราตั้งค่าไว้ในรูปแบบไหนหรือว่าตั้งรหัสมันก็จะให้เราใส่ แล้วมันก็จะเปิดรหัสผ่านให้เราเห็นไหม นี่ครับเรียบร้อย แต่มันก็มีอีกวิธีหนึ่ง ก็คือสามารถเข้าไปดูรหัสผ่านได้แต่ไอ้ตรงนี้มันจะจัดหมวดหมู่ไว้เป็นระเบียบเลยอย่าง Facebook มี5หมวดหมู่อย่าง Facebook มี5เฟซอย่างเงี้ยอย่าง Google มี5 Google 5 Account อย่างเงี้ยมันก็จะจัดไว้ให้เราเลยให้เราเข้าไปที่บัญชี Google ตรงนี้ครับ เข้าไปตรงนี้ นะ พอเข้ามาตรงนี้เสร็จปุ๊บเพื่อนๆเลื่อนดูเนี่ย เพื่อนๆเลื่อนดูนะฮะเห็นไหม อย่าง Google ก็5บัญชีอย่างเงี้ย Facebook 5 บัญชี giffarine.com นี่มีบัญชีเดียว Curly เนี่ยก็บัญชีเดียวอย่างเงี้ย เห็นไหมฮะเดี๋ยวผมพาไปดู Facebook 5 บัญชีเนี่ยกดเข้ามาปุ๊บมันก็จะมีเฉพาะ Facebook นะ เห็นไหม แต่ก่อนที่จะเข้าไปดูมันก็จะให้เราใส่รหัสปลด ล็อกเครื่องนั่นแหละที่เราเข้ามานะฮะ เหมือนเดิมดำเนินการต่อ พอดำเนินการต่อมันจะขึ้นมาลักษณะนี้แล้วก็ เวลาเราเข้าเครื่องเราก็ใส่รหัสนั่นนะฮะใส่รหัส มันก็เด้งมาปุ๊บพอเด้งมานี่ ทั้งหมด5เฟซที่เรา5บัญชีอ่ะมันก็จะขึ้นมาหมดเลยเห็นไหม แต่วิธีการไปดูรหัสมันก็เหมือนกันแต่ตรงนี้ไม่ต้องใส่รหัสแล้ว ไม่ต้องใส่รหัสเรา ผ่านแล้วนะ ก็คือกดที่ดวงตามันก็จะขึ้นมาให้เราเห็นเลยตัวนี้ นะฮะ โอเคนะครับก็มีแค่นี้นะครับวิธีการดู ก็คือจะบอกเรียบเรียงอีกทีหนึ่งก็คือเข้ามาที่ Google แล้วไปที่3จุดแล้วมาที่ตั้งค่า ตั้งค่าเสร็จแล้วก็มาที่รหัสผ่านนะครับรหัสผ่านมันก็สามารถจะดูได้เลย หรือว่าจะเข้ามาใน Google บัญชี Google อีกทีหนึ่งก็ได้มี2ที่ที่จะเข้ามานะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอผมจนจบคลิปวิดีโอฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนไว้ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย